ไอเดีย I Do
Hi my friend โอ้โหช่วงนี้โอ้ยฝนตกลำบากลำบากแหม่แล้วก็บอกกันหน่อยก็ไม่ได้จะตกกี่โมงกี่โมงตาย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  My friend ของเจนนี่ก็เจอปัญหานี้เข้าไปหมดห่วงค่ะเพราะไอเดียดูที่หนึ่งวันนี้เจนนี่มีวิธีการเปลี่ยนร่มคันเก่าให้เก๋ไก๋น่ากินน่ากิน อย่างที่บอกเลยเราอยากได้ผลไม้สีไหนรูปร่างเป็นยังไงนะคะเราก็เลือกสีร่มให้มันตรงตามกับผลไม้ชนิดนั้นๆได้เลยค่ะและอุปกรณ์นะคะมีดังนี้เทปกาว และสีอะคริลิกตามด้วยพู่กันนั่นเองสำหรับคนที่หวานๆขาดน้ำตาลไม่ได้อย่างเจนนี่นะวันนี้เจนนี่ขอเลือกทำเป็นเลมอนเปรี้ยวๆบ้างนะเดี๋ยวผู้ชายจะเบื่อเอาอย่างนี้ก็เลือกร่มสีเหลืองมาเลยนะคะกางมันออกนำเทปกาวนะคะมาแปะเป็นเส้นตั้งแต่หัวร่มนะคะลงมาถึงปลายร่ม แปะบริเวณปลายร่มนะคะให้ห่างขึ้นมา2 นิ้วนะคะอย่างนี้แปะครบแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็ลงมือนะคะทาสีบริเวณขอบที่เราแปะกั้นเอาไว้ซึ่งเลมอนเราก็ต้องเลือกใช้สีขาว นี่เมื่อทาครบทุกช่องแล้วนะคะจากนั้นเราก็ลอกเทปกาวออกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่เราตกแต่งนะคะให้โค้งมนทุกมุมแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นร่มเลมอน นี่หน้าร่ม กับหน้าเจนนี่อันไหนน่ากินกว่ากัน
ไอเดีย I Do
My friend ล่มหายอ่ะใช้ได้ครั้งเดียวเองเสียใจอ่ะ หิวข้าวด้วยตอนนี้ออกไปหาซื้ออะไรกินไม่ได้ฝนตกหนักเลยอ่ะ แต่ ได้เลยไม่ต้องห่วงอยู่กับเจนนี่ฝนตกหนักขนาดไหนก็มีกินแน่นอนเพราะไอเดียดูที่2วันนี้เจนนี่จะมาเปลี่ยนแปลงอาหารที่เหลืออยู่ในห้องไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องเศษผักเหลือๆและก็ไข่ไก่ค่ะวันนี้เจนนี่จะมาเปลี่ยนแปลงเมนูเหล่านี้ให้เป็นบะหมี่ไข่ตุ๋นปลากระป๋องอ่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 อง เริ่มนะคะเราก็นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะมาบี้บดนะคะให้ละเอียด ตอกไข่ลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปดีกว่าอันนี้ อยากกินก็กินไม่อยากกินก็ทิ้งไป ก็คลุกลงไปทีเดียวนั่นแหละให้มันเข้ากันอย่างนี้ ใส่น้ำเปล่านะคะให้มีปริมาณพอดีกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ปิดฝานะคะแล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟใช้ไฟแบบสักแบบแรงปานกลางก็พอแรงปานกลางเอ๊ะจะแรงหรือจะปานกลาง15 นาทีนะคะไป เสร็จแล้วว้ายตื่นเต้นจัง นี่ไม่เป็นเหมือนพิซซ่าเลยนี่เป็นชั้นคล้ายๆพิซซ่าเลยอย่างงี้ปลากระป๋องสอดไส้มีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเต็มเลยว้าย อร่อยมาก my friend เค็มๆกำลังดี